ละครสิงห์สั่งป่าโอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยสงสารพระเอกนางเอกของเราจริง ๆ นะฮะ ทั้งหลุยเฮส แล้วก็พิ้งค์พลอยปภาวดี
ส้มไปไหนแล้ว
ส้มไปส้มหยุดไปแล้ว
อ๋อ
เททิ้งเลยเพราะเมื่อกี้ทำขายขี้หน้ามากนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยทั้งฝั่งตำรวจนะฮะ
ทำไมคะทำไม
อ่า
กับฝั่งโจรนะฮะ
ครับ
คนผู้ร้ายอ่ะ
อ๋อ
ก็รุมกันแย่งนะฮะที่จะตามหาทั้งพระเอกและนางเอก คือยังไงอ่ะคือดวงตกมากตอนนี้นะฮะ และที่สำคัญเนี่ยฉากคืนนี้นะ เดี๋ยวทั้งคู่เนี่ยจะไปซ่อนตัวกันในตู้หลังรถกระบะนะครับผมเดี๋ยวต้องดูนะ เดี๋ยวเรามีภาพให้ชมด้วย บอกเลยนะฮะ ขนาดว่าถูกซ่อนขนาดนี้แล้ว คนร้ายยังตามตัวได้อีก โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้แล้วดูท่าบูพิ้งค์พลอยโอ้โห สุดยอดมากจริง ๆ
ตอนนี้เรามีคดีอยู่ก็เลยห้ามให้ตำรวจเห็นเราด้วยแล้วในเวลาเดียวกันตำรวจก็มาร่วมงานแล้วก็พวกกลุ่มคนร้ายกลุ่มมาเฟียมากันเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
เราก็เลยต้องหลบหาทางมาก็เป็นแผนที่เพื่อนของเรามิตรเขาก็แบบเอ้ยงั้นแอบในลำโพงเดี๋ยวพามาก็เป็นเหมือนเครื่องขยายเสียงนะครับ
อืม เอาจริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากให้ใครมาแบบมาเป็นอะไรเพราะเราอีกแล้วแหละเพราะว่าคนก็ตายไปเพราะเราก็เยอะแล้วเราก็เพิ่งเสียน้องไปด้วย
ติดตามชมนะครับแล้วก็ไปดูกันว่าดาวจะโหดแค่ไหน
<laughs> ค่ะเดี๋ยวอย่างงั้นก็มีซีนแบบโรแมนติกน่ารักน่ารักด้วยในซีนบูไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ